คุณนายป้อม ฮะ อะไร ที่ไหน อ๋อ ที่นั่นน่ะ ที่ต้นไม้น่ะ ต้นจบก ต้นจบกให้อะไรนะ 478 เปิดเต็มเต็มเลย ได้เยอะไหม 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 เยอะ เออ นอนฝัน 915 982 915 82 งวดนี้นะ หรือว่าไปเอาวันนั้นแก้บน แก้บน วันนั้นแก้บน แก้บนได้ โอ้โอ้ ดู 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 โอ้โห ท่ารำนาง ไหน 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 ยังไง ยังไง ยังไงนะ โอ้โห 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 เอาละ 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 สวัสดีค่ะ นี่ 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 เออ เอา ไหน ยังไง บอกมา เออ ได้อะไร เลขไหน ได้เลขไหน โอ้ โอ้ เลื่อน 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 เลื่อนหา เลื่อนหาคลิปตัวเอง โอ้ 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 โอ้ย ตั้งแต่แรกๆ เนาะ มันก็นานแล้วเนาะ นานไหม นาน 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 โอ้โห เลื่อนดู เลื่อน เลื่อน เลื่อนหาคลิปตัวเองให้ดูนะ ว่าวันนั้นเขาแก้บนนะ ได้เลขอะไรนะ วันนั้น นี่ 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 เขาแก้บน โอ้ นี่ นี่ เอาดูเขาแก้บนนะ โอ้ วันนั้นได้เลขอะไร เลขเนาะ เลขประทัด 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 ได้เลขประทัด เออ ได้เลขประทัด ประทัดได้เลขอะไร อ่ะ บอกมา อ๋อ นี่ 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 เลขนี้ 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 โอ้ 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 เบ้ เอา ตุ้มมา โอ้ย ตุ้มมา โอ้ โอ้ จุด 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 โอ้ จุดประทัดด้วยเนาะ วันนั้นแก้บนถือว่าเป็นนิมิตที่ดี ถือว่าที่นี่ขลัง แกให้จริง แกให้จริงๆ เลย เออ แกให้จริงๆ เลย เออ แล้วงวดนี้เชื่อมั่น มั่นใจไหม มั่นใจ มั่นใจที่นี่ ยังมั่นใจที่นี่อยู่ ที่ต้นจบก ที่ต้นจบกที่นี่ โอ้ ไม่ได้ไปส่งแถวไหนอีกเลยใช่ไหม ไปแถวไหนอีกไหมนี่ สี่ สี่ สี่อะไรนะ อ่ะ เขียน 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 เขียนดีกว่า งงแล้ว ไปเขียน ไปเขียน เออ ไปเขียน โอ้ย เอา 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 มานอนเฝ้ารอ ไม่รู้รอใครบ้าง ไม่รู้ วันวัน เอา ฮะ นี่ อ๋อ นี่ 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 915 915 เลย 15 แล้วอันเนี้ย อันนี้อะไร อันนี้อะไร ได้ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ ได้ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ 915 ตัด 91 95 15 15 นี่เด่น 15 นี่เด่น เด่น 15 อันนี้จะเป็นเลขประทัดป่ะ อันนี้เลขประทัด อ๋อ เลขธูป อันนี้เลขธูป เลขธูป เลขธูป มีเลขธูป อันนี้เลขธูป 124 เลขธูปนะ อันนี้ตัด อันนี้มาจากไหน เอา 478 กับ 18 อ๋อ 478 ที่งวดที่ให้มา ให้มาเต็มๆ 478 โอ้ แล้วทำไมไม่ได้รำ ไม่ได้รำไหม ได้รำไหม รำถวายไหม รำถวาย รำถวาย โอ้ ป้อมนี่ 478 เต็มๆ เลย นี่ นี่ 478 เต็มๆ งวดนี้ต้องมาตัวนี้ งวดนี้ต้องมาตัวนี้ มั่นใจ มั่นใจมากๆ งวดนี้ต้องมาเลขนี้ เออ เฮ้อ นี่นะ เอาที่กลมๆ นี้แล้วกันเนาะ เอาอันนี้ เอาอันนี้กับอันนี้เนาะ อันนี้กับอันนี้เด่นเนาะ อันนี้ก็รองๆ อันนี้ก็นิดหน่อย อันนี้เป็นเลขธูป อันนี้ประทัด ปู้ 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 อันน่ะ นี่ อันนี้ประทัด อันนี้เลขธูป อันนี้เลขอะไร เลขมาจากนี้ อ๋อ กลับหัวกลับหาง กลับหัว เลข 6 6 เป็น 9 647 นะ 94 647 94 เลขประทัด เลขประทัด 647 กับ 94 เลขประทัด อ๋อ แล้วอันนี้ทรง อันนี้ทรง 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 อันนี้นั่งทรงสมาธิ อันนี้นั่งทรงสมาธิ อันนี้เลขธูป เอ้า โอ้ สามอย่างเลย สามอย่างเลย ยังไงก็มา มั่นใจยังไงก็มา ยังไงก็ได้ เชื่อมั่น เชื่อมั่น ขลังจริงๆ โอ้ โอ้ เอา โอเค ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆ